วิธีให้เขากลัวเสียคุณไป ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ และคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ อันนี้ครูเอามาจากหนังสือ The Art of Seduction ครับของโรเบิร์ตกรีน ข้อแรกครับ aim flattery at their insecurities หมายถึงให้เราอะชมเขาในสิ่งที่เขาไม่มั่นใจในตัวเอง ในสิ่งที่เขาไม่ fulfill ในสิ่งที่เขาไม่ได้มีอยู่แล้ว เช่น สมมุติว่าเขาเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง แต่คุณชมเขาว่าโอ้ทำไมคุณเป็นคนที่ดูบุคลิกมั่นคงจังเลย ดูแล้วเหมือนเป็นบุคลิกผู้นำเลย นู่นนี่นั่นครับ คือชมเขาในสิ่งที่เขาขาด แล้วเขาจะรู้สึกว่า เออ คุณนี่แหละ เป็นที่พึ่งทางอารมณ์ของเขา คุณนี่แหละสามารถตอบปมชีวิตเขาได้ครับ ข้อที่ สอง keep somebody in suspense หมายถึงคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าอยู่คุณแล้วเขาได้ลุ้นเขาได้ตื่นเต้นตลอดเวลา ว่าเอ๊ะ คุณจะเป็นยังไงต่อ ไม่ได้ตอบข้อความเขาเร็วทุกครั้งหรือช้าทุกครั้ง แต่ตอบบ้างเร็วบ้าง ช้าบ้าง หรือคุณไม่ได้รับนัดของเขาทุกครั้ง บางครั้งก็รับนัด บางครั้งก็ไม่ได้รับนัด คือเขาไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ คุณจะคิดยังไงกับเขา รู้สึกยังไงกับเขาครับ เหมือนกับวันนี้กำลังดูหนังที่ลุ้นตื่นเต้นอยู่ คนก็อยากติดตามครับ แต่ถ้าเป็นหนังน่าเบื่อ เขารู้อยู่แล้วว่าคุณต้องรับนัดเขาแน่เลย คุณต้องตอบข้อความเขาเร็วแน่เลย แบบนี้ของตายครับ Open Book หนังสือที่อ่านแล้วไม่มีใครอยากอ่านซ้ำครับ มันน่าเบื่อ อ่านซ้ำได้ก็ไม่เกิน สาม ครั้ง ข้อที่ สาม give him a small gift หมายถึงให้เราอะหาของขวัญเล็กน้อยให้เขา อย่าเป็นชิ้นใหญ่นะครับ เขาจะดูเหมือนว่าคุณพยายามมากไป เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆครับ ในด้านของของขวัญนะครับ ให้แล้วทำยังไงให้จิตใต้สำนึกติดหนี้ อันนี้ครูมีสอนอยู่ในคอร์ส Dark Game สะกดจิตให้เขาคลั่งรัก เป็นวิชามารเป็นจิตวิทยาสายดำนะครับ จะมีของขวัญบางชนิดที่คุณให้แล้ว และเขียนการ์ดสะกดจิตนะครับ อันนี้ครูมีสอนในคอร์สครับ ซึ่งคุณไม่ต้องไปคิดเองนะก๊อปปี้ไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วจะทำให้เขาจิตนี่ติดหนี้ทางจิตใต้สำนึก ขาดทุนไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวนะครับ ใครสนใจก็ทักครูมาได้นะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ ข้อที่ สี่ play to temptation หมายถึงให้เราอะแบบว่าเหมือนกับว่าให้เขาอะสร้างความอยากบางสิ่งบางอย่าง แต่เหมือนจะไม่ให้แต่เราก็ให้เล็กๆน้อยๆเช่น สมมุติว่าเราไปเจอเดทแรก เราก็บอกว่าจริง ๆ เดทแรกนะ เราไม่ควรจับมือกันนะ แต่คุณเป็นคนที่โอเคเลย ฉันคิดว่าคุณเป็น gentleman พอ โอเค ฉันอนุญาตให้คุณจับมือ อะไรเป็นต้นนะครับ คือเหมือนกับว่าพูดเหมือนกับว่าจะไม่ได้อะเขาจะไม่ได้แต่เราให้อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างนี้เป็นต้นให้เขาลุ้นครับ ให้เขาตื่นเต้น จะทำให้สารโดปามีนหลั่งให้เขานะครับ เสพติดคุณเหมือนกับเขาเสพติดยาบ้า หรือเล่นการพนันครับ เพราะเวลาคนเสพยาหรือเล่นการพนัน สารเคมีในสมองจะหลั่งเป็นตัวเดียวกับเวลาคนตกหลุมรักครับ นั่นคือสารโดปามีนหน้าที่คุณกระตุ้นสารโดปามีนอย่างเดียวนะครับ
ครูก็มีคอร์สสอนฟรีนะให้คนคลั่งรักเรานะครับ เบื้องต้นอันนี้ใครสนใจนะครับก็สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์แล้วก็พิมพ์เลข สาม เลขเดียวนะครับเพื่อรับลิงก์เข้ากลุ่มฟรี และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ